ท่านประธานที่เคารพดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวาณิชย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยค่ะท่านประธานคะวันนี้ดิฉันมีเรื่องหารือถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะเกี่ยวกับการก่อสร้างถนนค่ะซึ่งขณะนี้ยังมีปัญหาอยู่นะคะสืบเนื่องจากเมื่อวันที่หกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะดิฉันเองได้มีโอกาสเรียนเชิญทางท่านผู้ว่าการเคหะแห่งชาตินะคะลงไปสำรวจถนนที่เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ที่ถนนพัฒนาชนบทสี่ค่ะพี่น้องประชาชนอยากที่จะให้ทางการเคหะแห่งชาตินะคะที่อยู่ในสังกัดกระทรวงความมั่นคงของมนุษย์นะคะได้ทำงานร่วมกับกรุงเทพมหานครที่จะเพิ่มเส้นทางการเดินรถให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อแก้ไขปัญหารถติดบริเวณเลียบทางด่วนมอเตอร์เวย์รวมถึงบริเวณพัฒนาชนบทแล้วก็ในส่วนของเอ่อเส้นทางตัดใหม่นะคะกรุงเทพกรีฑาค่ะ ในขณะนี้นะคะผ่านมาเนิ่นนานแล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้าดิฉันเองได้สอบถามไปทางการเคหะนะคะก็ได้บอกว่าอยู่แต่ในบอร์ดอยู่ในบอร์ดนะคะก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามาวันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีที่เรามีผู้ว่าราชการท่านใหม่แล้วที่พร้อมทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนดิฉันอยากที่จะให้ทั้งสองหน่วยงานได้ทำงานร่วมกันแล้วก็ไปนำเรื่องนี้ขึ้นมาดำเนินการนะคะ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องเอ่อท่านประธานคะสืบเนื่องจากสิ่งที่ดิฉันได้เคยหารือกับสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้จำนวนหลายเรื่องด้วยกันค่ะแต่คำตอบที่รับกลับมาก็คืออยู่ในระหว่างการดำเนินการผ่านมาเนิ่นนานสามปีแล้วก็ยังไม่ได้รับการจัดการดิฉันอยากให้สภาผู้แทนราษฎรค่ะไปขุดเรื่องเก่าๆที่ยังเป็นปัญหาค้างคาอยู่นะคะขึ้นมาจัดการให้พี่น้องประชาชนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นด้วยค่ะวันนี้พี่น้องประชาชนทนทุกข์มามากแล้วนะคะถ้าหากว่าเราเองสร้างความหวังให้เขาว่าชีวิตเขาจะมีอนาคตที่ดีก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับประเทศชาติค่ะขอบพระคุณท่านประธานค่ะ
ครับ